มันจะมีบอกหมดเลยนะอย่างเนี้ยเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับซิม eSIM บน iPhone นะครับผม eSIM คืออะไรก็จะมีบอกนะ สิ่งที่ต้องมีวิธีการตั้งค่า eSIM บน iPhone มันก็จะมีข้อมูลให้เรา หมดทุกอย่างเลยนะทุกคน เนี่ยใช้การโอนย้าย eSIM อย่างรวดเร็วบน iPhone อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอก ของผมมาเลือกหัวข้อที่เปลี่ยนเป็น eSIM เนี่ยนะ ก็จะเป็นวิธีการที่แตะเปลี่ยนนี่ก็จะมีบอก
iReview Channel กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber อย่าลืมกดให้ด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iReview นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ เปลี่ยนซิมการ์ดให้เป็น eSIM ต้องเกริ่นก่อนว่าใน iOS สิบหก นะครับ มันมีฟังก์ชันตัวที่สามารถเปลี่ยนเป็น eSIM ได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปศูนย์ได้แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปลี่ยน eSIM ซิมของแต่ละค่ายจะต้องรองรับการทำงานของฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปตั้งค่านะ นี่ ไปที่ตั้งค่าเลย โอเค เดี๋ยวนะ จากนั้นให้เราไปที่เมนู Cellular เนี่ยนะครับ แตะไปเลย อ่า เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM นะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม เป็นเปลี่ยนเป็น eSIM ถ้าซิมเพื่อนๆ เอ่อ รองรับก็จะขึ้นตัวหนังสือสีฟ้าตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดไม่รองรับมันจะไม่มีตัวนี้นะ มันจะหายไปเลย มันจะไม่มีโชว์เลย ทีนี้ผมจะลองมาเปลี่ยนจากซิมการ์ดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยให้มันเป็น eSIM โดยที่ผมจะทำตามฟังก์ชันของ iOS สิบหก นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นซิมของนี่ฮะ ดี แท็ก นะครับผม ซึ่ง ดี แท็ก รองรับการเปลี่ยนเป็น eSIM เองนะ ไปดูกันเลย กดเปลี่ยนเป็น eSIM นะฮะ มันก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เปลี่ยนเป็น eSIM แล้วก็จะมีข้อมูลบอกเบอร์โทรซิมอะไรเงี้ย ผมก็ มันมีปุ่มสีฟ้าน้องก็แตะสีฟ้าไปเลย เปลี่ยนแผนบริการ cellular ก็แตะไปครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นข้อความนะครับ เปลี่ยนเป็น eSIM นะฮะ ผมก็อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับผม เนี่ยถ้าบอกถ้าคุณคิดจะใช้ซิมคู่ คุณต้องมีซิมการ์ดจริงและหนึ่ง eSIM ที่ติด ตั้งสำหรับ iPhone เครื่องนี้ เมื่อเปลี่ยนตึ๊ดๆๆเป็น eSIM แล้วซิมสามารถเอาออกจากซิมได้เลย โอเค มันสามารถเอาออกได้เลยนะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น eSIM ผมจะกดแล้วนะ ไป ตอนนี้ เครื่องกำลังทำงานนะครับ อ่า มันก็จะมีตั้งค่าแผน cellular ต่อนะครับผม มันก็จะมีปุ่มดำเนินการต่อ ผมก็กดเลยดำเนินการต่อ จากนั้นมันก็จะมีหน้าตาของ แอป ดี แท็ก นะฮะ เป็น เป็นเหมือนหน้าเว็บนะฮะ จากนั้นก็กดยอมรับไปนะครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับผมกรุณาระบุเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือหมายเลขหนังสือเดินทางนะฮะผมมีหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน จากนั้นเมื่อได้เลขแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขั้นตอนที่สามนะครับตรวจสอบความถูกต้องนะว่าใช่หรือเปล่านะจากนั้นผมผมตรวจสอบแล้ว โอเคไม่มีผิดพลาดผมกดสมัครเลย ระบบก็จะกำลังสมัครให้อยู่นะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้แสดงความยินดีโอนย้ายซิมสำเร็จ เนี่ยก็จะมีข้อความบอกนะครับผมซิมการ์ดหรือ eSIM อันก่อนหน้านี้ผมควรจะถูกปิดใช้งานหากไม่สามารถเปิดใช้งานได้ภายใน สิบห้า นาทีกรุณาติดต่อ ดี แท็ค Call Center อ่าโอเคจากนั้นผมก็จะ กดปิดนะครับผมอ่าสังเกตว่าข้างบนเนี้ยคลื่นหายไปแล้วนะ ไม่มี ไม่มีบริการแล้วนะครับผม เห็นไหมเนี่ย โอเคหลังจากที่มันเปิดใช้งานเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้แบบนี้ ไอ้หลักเมื่อกี้ก็คือ ซิมที่เราเปลี่ยนเป็น eSIM เมื่อกี้นะฮะ เราสามารถตั้งชื่อได้นะเห็นไหมชื่อแผนบริการเนี่ยข้างบนเนี่ย กดคำว่าหลัก แล้วก็ผมจะใช้เป็น ผมตั้งเป็นลงท้ายแล้วกัน จะได้จำง่าย อ่าผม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 เลือกสองศูนย์สามหกเนาะจากนั้นก็กด เสร็จสิ้นแล้วก็กด ดี แท็ก กลับไป ชื่อที่โชว์ก็จะเป็น สองศูนย์สามหกจากคำว่าหลักเมื่อกี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของซิมการ์ดนะส่วน eSIM ของเราก็คือข้างบนนี้นี่ก็จะมี สามารถเปิดปิดได้โดยการกดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน สำหรับมีใครที่มีแบบ eSIM หลายๆตัวเนาะ ส่วนตัวนี้ที่เป็นข้อมูลของซิมการ์ดตัวนี้นะ สามารถถอดออกได้เลยนะครับผม แล้วก็สังเกตด้านบนตัวคลื่นสัญญาณก็จะมาแล้วนะครับนี่ ดี แท็ก Better Together อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองถอดซิมออกดูนะครับทุกคน ขออนุญาต ถอดซิมก่อนนะครับ นี่นะครับซิม ดี แท็ก เมื่อกี้อ่ะทีนี้ผมมีอีกซิมหนึ่งที่เป็นของ True เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูมันจะต้องขึ้นสองซิมถ้าถ้าไม่ผิดอะไรนะ เดี๋ยวผมขอใส่ เนี่ยเห็นไหม ผมใส่ซิม True มันก็จะขึ้นเป็น True ข้างล่างนะครับผม พอเราใส่เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เพิ่มแผนบริการแล้วก็ผมไม่อยากเพิ่มนะผมมีข้อมูลของมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำ นะอันนี้ก็จะเป็นซิมหนึ่งกับซิมสอง ซิมหลักก็คือ เลือกเอาเลยว่าเราจะใช้เป็นเบอร์อะไร มันสามารถตั้งค่าได้นะทุกคนเนี่ยตอนนี้คือเนี่ยนะเข้าไป เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ cellular เนาะ อ่ะทีนี้ ไอข้อมูลที่เป็น เบอร์โทรที่เป็นของซิมการ์ด ดี แท็ก ก็จะโดนออกไปแล้วตอนนี้ก็จะมีซิมส่วนบุคคลที่เป็นซิม ทู นะครับเนี่ยส่วนบุคคลแล้วก็จะมีซิมที่เป็น eSIM ที่ผมตั้งชื่อไว้สองศูนย์สามหกคือตัวนี้ ที่ผมแปลงจากซิมการ์ดตัวปกติจากซิมตัวนี้ มาเป็นซิม eSIM นะครับผมทีนี้ผมก็จะตั้งชื่อให้กับซิม ทู จะได้ไม่งงเนาะกดที่ชื่อส่วนบุคคลที่มันให้มา ผมก็จะใส่ชื่อไปเลย เป็น True แล้วกัน โอเคจากนั้นก็ เรียบร้อยมันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับผมอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับจะใส่อะไรไงก็ได้นะอย่างผมใส่ มันสามารถใส่ อีโมจิได้ด้วยนะอย่างผมใส่ รูปยิ้มแล้วกันนี่ มาลองดู มันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นนะ เป็นเลขสอง ถ้าจะเกิดอยากให้เลขสองมันเปลี่ยนนะครับทุกคนต้องไปใส่ตัวแรกนะเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ตัวแรกดู เอาดอกกุหลาบสิ อ่ะเป็นดอกกุหลาบก่อนนะแล้วก็เห็นไหม ไอคอนก็จะเป็นดอกกุหลาบแทนตัวเลขนะครับผม มันจะเอาตัวแรกของ ข้อความชื่อที่เราใส่ไปนะเนี่ยผมใส่เป็นดอกกุหลาบไป แต่ว่าผมเอาออกดูก่อนผมไม่แน่ใจผมไม่ชัวร์ผมกลัวจำไม่ได้ ก็ใช้เป็นตัวเลขสองศูนย์สามหกอย่างนี้แล้วกัน อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บของ Apple นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างให้นะเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมันจะมีบอกหมดเลยนะอย่างเนี้ยเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับซิม eSIM บน iPhone นะครับผม eSIM คืออะไรก็จะมีบอกนะสิ่งที่ต้องมีวิธีการตั้งค่า eSIM บน iPhone มันก็จะมีข้อมูลให้เรา หมดทุกอย่างเลยนะทุกคน เนี่ยใช้การโอนย้าย eSIM อย่างรวดเร็วบน iPhone อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอก ของผมมาเลือกหัวข้อที่เปลี่ยนเป็น eSIM เนี่ยนะ ก็จะเป็นวิธีการที่แตะเปลี่ยนนี่ก็จะมีบอก มันก็จะมีวิธีการบอกเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน ก็ลองเข้าไปทำดูนะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนซิมเป็น eSIM ด้วยตัวเองนะครับในฟังก์ชันของ Cellular ที่ iPhone มีให้ใน โอ เอส สิบหก นะครับผม ก็สามารถเปลี่ยนเป็น eSIM ได้ในกรณีที่ซิมการ์ดของเรามันจะมีข้อความว่าเปลี่ยนเป็น eSIM ด้านล่างเนาะสำหรับซิมที่รองรับนะครับผม อันนี้ผมสาธิตในในซิม ดี แท็ก ให้ดูนะ ส่วน เอ ไอ เอส ผมไม่มีซิมนะครับผม แล้วก็ True True ตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับ ไม่สามารถทำเป็น eSIM ได้ด้วยตัวเองนะตอนนี้นะครับผม ยังไงก็ลองลองดูแล้วกันเนาะว่าทำแล้วเป็นยังไงนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย